ค่ะ มื้อนี้กินกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต๋วแหววของเฮา สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราพบกับช่องเจน Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ได้พาน้องงัวน้องควายลงมาฮอดสวนห้วยเฮาเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ กินหญ้าเนาะจ้ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ลมค่ะ ลมแฮงเนาะค่ะเนาะ ก็บรรยากาศก็แดดก็บดเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมีแดดค่ะ น้ำห้วยก็ขึ้นหลายแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เต็มฝั่งค่ะ น้องแต๋วแหววเฮา แต๋วแหววเฮาก็บ่กล้าลงเล่นน้ำ บ่กล้าลงนอนน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำเพิ่นขึ้นมาหลายแฮงเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนน้ำก็สิลงไปอยู่เลิกพู้นเนาะค่ะ น้องแต๋วแหววเพิ่นไปนอน ค่ะ เดี๋ยวนี้น้องแต๋วแหววเพิ่นก็กินแต่น้ำกะกะกลัวๆ เนาะค่ะเนาะ กะนี่ค่ะ เพิ่นบ่กล้าลงนอนน้ำเลย น้ำไหลเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เริ่มไหลมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะน้ำกะฝนตกหลายมื้อค่ะ ฝนก็เริ่มไหล น้ำก็เริ่มไหลเนาะค่ะเนาะ ก็มากันเนาะค่ะเนาะ ไหลมาค่ะ หากันในห้วยเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เพราะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเนาะค่ะ ค่ะ เมื่อวานก็ยังบ่ไหลส่ำนี้เนาะค่ะ เนี่ยมื้อนี้ไหลแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ เต็มขึ้นมา ล้นขึ้นมาพี้แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำห้วยของเฮาค่ะ เพราะแต่น้ำสิบ่มีเร็วเนาะค่ะเนาะ ก็แป๊บเดียวฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ น้ำก็ไหลมาหาห้วยเฮาหลายค่ะ มาจากแถวโคกแถวที่สูงเนาะค่ะเนาะ ไหลมาสู่ห้วยเฮา นี่ค่ะ อีกหน่อยน้ำก็สิออกท่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ไหลแฮงแล้วค่ะ น้ำห้วยเฮา นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ แดดก็บ่มีค่ะ บรรยากาศอึมครึมเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ลุงบัตรก็มาตัดหญ้าต่ออีกเนาะค่ะเนาะ ย้านเพิ่นบ่อิ่มเนาะค่ะ แล้วก็สิได้ลงไปซ่อมข้าวเนาะค่ะเนาะ ซ่อมมันทันแล้วอยู่เนาะจ้ะ ข้าวเฮาค่ะ ก็ยังอีกหลายมื้ออยู่เนาะค่ะ ใกล้ก่อนสิแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขออย่าให้น้ำมาเร็วค่ะ ถ้าน้ำมาเร็วก็ซ่อมบ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ แต่แหววเฮาก็กินหญ้าอยู่นี่ค่ะ กินหญ้าคำใหญ่แต๋วแหวว ติดคอเด้อ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้กินกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต๋วแหววของเฮา ค่ะ หญ้ากองมาเหลือเลย กินอิ่มแล้วก็เพิ่นเอาไป เพิ่นก็เพิ่นไปไว้ในสวนเนาะค่ะ นอนน้ำเนาะค่ะ น้ำห้วยบ่กล้านอน ไปนอนบวกน้ำในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่นบ่แต๋วแหวว ค่ะ แม่เพิ่นกินคำใหญ่แฮงเนาะค่ะ หญ้าของโปรดเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้คือบ่กินกับเอื้อย ฮะ มื้อนี้หนูคือบ่กินกับเอื้อย เห็นแม่เพิ่นกองใหญ่มากินนำแม่เนาะค่ะเนาะ เห็นเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะ เอื้อยแจ๋วเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เบิ่งน้องงัวเฮาเนาะค่ะเนาะ หญ้าก็สิเบิดละ ลุงบัตรตัดต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ได้นะ หญ้ามาจากสวนงัวเฮาก็บ่ได้หลายมากเนาะค่ะ เพราะว่าซาเล้งเพิ่นเสียก็ได้ใส่รถเข็นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยได้หญ้ามาบ่หลาย แล้วมาตัดต่ออยู่สวนห้วยเฮาเนี่ยค่ะ ผู้บ่าวโตโตเฮา ค่ะ กินกับเด็กๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องควายเพิ่นก็สิมานอนในสวนนี่ค่ะ มีบวกน้ำให้เพิ่นนอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจากเพิ่นกินหญ้าอิ่ม กินน้ำแล้ว เฮาก็สิเอาเพิ่นเข้ามาไว้ในสวนเนาะจ้ะ น้ำห้วยบ่กล้านอน น้ำหลายเพิ่นก็ย้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างค่ะ คุณยายเพิ่นกำลังซ่อมข้าวอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปซอยเพิ่น กำลังแต่มาเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อสิตัดหญ้าแล้ว เพื่อสิได้หญ้ามาให้น้องงัวกิน เพื่อสิได้ไปซ่อมข้าวก็ใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่แหววเพิ่นไปลงไปกินน้ำมันเนาะค่ะ กินซื่อๆ บ่กล้าลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มีแดดออกแล้วหน่อยนึงเนาะจ้ะ นั่น แต้วแหววกินน้ำบ่แต้วแหวว นี่ค่ะ บ่กล้าลงเนาะค่ะเนาะ ปกติเพิ่นสิแล่นลงไปเลยนะแต้วแหววของเฮา เพิ่นก็ลงแค่นี้นะ ค่ะ โอ้ย กินน้ำด้นเนาะแต้วแหวว นี่ค่ะ หิวน้ำเนาะค่ะเนาะ ลงได้สองขา บ่กล้าลง ปกติเพิ่นสิลงไปลึกๆเนาะค่ะเนาะ นอนพร้อม บ่กล้านอน คือสิหิวน้ำแฮงเนาะค่ะเนาะ กินด้นหลาย ย่านหยังแต้วแหวว นอนตื่นๆติ อย่านอนเลิก น่ะ น่ะ โอ้ย ย่านก็เป็น เฮ็ดน้ำหลายแล้วมาว่าย่านเนาะค่ะ เฮ็ดได้สิได้นอนน้ำห้วยบ่เทื่อนี้ น้ำหลายก็บ่กล้านอน นั่น เอื้อยเขาห่วงหญ้าเนาะค่ะเนาะ ไปกินนำแม่เพิ่นเนาะค่ะ เป็นหยังเอ่ยแจ๋วห่วงหญ้า เอ้ยแจ๋วเพิ่นห่วงหญ้า บ่แต้วแหวว เอ้ยแจ๋วห่วงหญ้า โอ้ เดี๋ยวหน่อยกินคำใหญ่เนาะค่ะเนาะ ไอ้แต้วแววแต้วแววก็ สิอิ่มแน่ละมั้งแต้วแววนี่ กินเพื่อกินเฟืองดีดีแต้วแววของเฮานี่ค่ะกินบ่เหลือค่ะ ยังกินนมแม่เพิ่นอยู่นะคะเนาะแม่เพิ่นก็สิบ่ค่อยให้กินปานใดแล้วเพิ่นใหญ่ให้กินด้นๆให้กินเถื่อเนาะค่ะเนาะ เนาะแต่แววเนาะ นี่ค่ะ บุ้งแซ่บบ่นั่นแซ่บบ่แซ่บบ่ กินคำเล็กๆโอ้ยเสียงหย่ำ กรุบๆเลย ก็จะแซ่บเนาะแต่แววเนาะ เสียงหย่ำกรุบๆเลย เดี๋ยวสิได้ไปเก็บหญ้ามาให้น้องงัวเนาะค่ะเนาะ ลุงบัดตัดก็สิแล้วละมั้งเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ แต่แววเพิ่นกินหญ้าอยู่นี่ล่ะค่ะ แล้วก็เก็บหญ้าแล้วก็แต่ก็สิลงไปสมเขาเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวก็ ทำมากับเป็นฟ้าเป็นฝนอีกก็สิแล่นกลับบ้านคือเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเมื่อวานก็ ตอนกลางวันนะคะประมาณบ่ายๆฝนก็บ่ได้ตกหรอกค่ะแต่ว่าฟ้าเพิ่นห้องเนาะค่ะเนาะ ก็ฟ้าวแล่นเข้าบ้านเนาะค่ะ แต่เพิ่นมาตกเอาตอนกลางคืนเนาะค่ะ หลังจากเก็บหญ้าให้น้องงัวแล้วนะคะเนาะเราก็สิ ลงไปซ่อมเขาเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นกินพอ ได้อิ่มเล็กๆหน่อยๆค่ะลุงบัดก็จะไปหาอีกอยู่นะคะเนาะไปตัดใบเขาเนาะค่ะเนาะหามาให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะอีก ของน้องวัวเฮาหลายโตเนาะค่ะเนาะก็ต้องหาหลายแน่ แม่นบ่ผู้บ่าวโต นี่ค่ะโตโตก็แห้งตัวใหญ่แห้งกินหลายเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ โตโตของเฮา ค่ะ เพิ่นบ่หวงหรอกค่ะเพิ่น ชอบกินหญ้าก็เด็กหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะผู้บ่าวโตเฮา ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำโตเอ้ย นี่ค่ะ บ่าวโตของเฮา แม่เพิ่นกับน้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ครอบครัวโตโตเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ครอบครัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะมี อยู่หลายครอบครัวค่ะ น้องงัวของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินจ้ะ เจ้าจ่อย เจ้าก้อย เจ้าจ่อยกินให้เขาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องบ่ได้หยาดเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่เจ้าขาว เจ้าขาวก็สิขี้โกงแน่เนาะค่ะเนาะ ชอบหยาดเขาเนาะค่ะเนาะ ชอบแย่งเจ้าขาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ชอบไล่เด็กน้อย ต้องผูกเนาะค่ะเนาะ เจ้าขาวค่ะ เดี๋ยวให้ลุงบัตรมาจัดการผูก เพิ่นสิชอบไล่เด็กน้อยเนาะค่ะ หลีไปทางพุ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ เด็กๆ เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้กินค่ะ เจ้าขาวก็สิชอบหวงเนาะค่ะ เจ้าจ่อยกินน้ำนะค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ขังในสวนเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ น้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ไปกินน้ำห้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ขังอยู่ เพิ่นก็กินเนาะ น้องวัวเขาค่ะ น้ำน้องควายเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบวกไว้เนาะค่ะ หลายในสวนเนี่ย นอนเป็นบวกเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็น้ำขังน้องวัวก็ได้กินเนาะค่ะ โอ้ ลุงบัตรตัดอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ส่วนยายเพิ่นก็ซ่อมข้าว เดี๋ยวก็สิไปซ่อมข้าวซอยยายเนาะจ้ะ นู่นยายลาวซ่อมข้าวอยู่ นี่ค่ะ ส่วนลุงบัตรก็ตัดใบข้าวมาให้น้องวัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข้าวของเฮาก็แนมไปรวมๆ กันเหมือนบ่มีที่ว่าง แต่ลงไปไกลๆ อะ ที่ว่างหลายหลายเนาะค่ะ ซ่อมหลายมื้อเลยบ่ทันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ข้าวของเฮา ต้องซ่อมก่อนน้ำสิมาเนาะค่ะเนาะ หญ้าก็หลาย ข้าวก็ห่างค่ะ เราต้องซ่อมหลายหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้ไปซ่อมข้าว ฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ ผู้เสกของดิน Channel เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ